สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้อ้นสิมาแกงเห็ดขมเด้อพี่น้อง แกงบ่ได้ใส่ข้าวเบือเลยเห็ดขม ต้มห่าน้ำจืดๆ พี่น้องเอ้ย เอาเห็ดลง เห็ดใส่พี่น้อง แกงเห็ดขม มันสิมาใส่น้ำยานาง เห็ดขมพากันไปหามื้อเว็นนี่พี่น้อง อ้นก็สิเอาน้ำยานางลงเด้อจ้า สิเอาน้ำยานางลง พอดีซดพี่น้อง บ่ได้ใส่ข้าวเบือ มีแมงกุดจี่พร้อม ใส่หลาย ใส่หมดเลยนะพี่น้อง น้ำยานาง มีแมงอันขนูน ใส่แมงขนูนนำ ซื้อยานางถุงหนึ่ง อ้นก็สิมาใส่แป้งนัวเด้อจ้า แป้งนัวลงไป อัดไว้ เพราะว่าเตาเฮายังคาปิ้งหมู เฮาก็เลยมาแกงใส่หม้อไฟฟ้าพี่น้อง นี่ก็คือผักหมากบวบเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาแต่ตลาด นี่ก็สิเอาไปล้าง สิเอาไปล้าง ซ่อมพี่น้องเอ้ย เป็นพางหมากบวบ ยอดหมากบวบ พางมันพี่น้อง มาแกงใส่ บางทีเฮาก็บ่ได้แกงใส่หมดดอกพี่น้องเอ้ย สิเอาไว้ลวกนำ พางหมากอึ พางหมากบวบ ปนกันเลย สิแกงครึ่งหนึ่ง จ่งไว้ครึ่งหนึ่ง เอาไว้ อ้นสิเอาไว้แกงใส่ปลาแห้ง ไว้แกงใส่ปลาแห้ง ลืมซื้อผักคะ มาแกงใส่ปลา มาซ่อม แล้วเฮาก็มาเบิ่งว่าหม้อเฮาโอเคส่ำใดแล้วพี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้ว แกงกินแลงเลยจ้าพี่น้อง ตองปลาแดกใส่พี่น้องบัดนี้ ใส่ปลาแดก เสียงน้องก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เสียงพัดลมมันฮ้อน เปิดพัดลมถังใส่ ปลาแดก สาวกุ้งเพิ่นก็ปิ้งหมูเด้อพี่น้องเด้อ
หนังมันยัง
ปิ้งสุกแล้วพี่น้องเนาะ ยังตัวนี้ ยังหนังมันยังบ่ทันได้สุกเนาะกุ้งเนาะ
ปิ้งใหม่อีก โดย
เอาไปปิ้งอีก นี่พี่น้อง เพิ่นปิ้งหมู มันอยากมันนะ มันอยากเป็นไฟเด้ ຍັງໜັງມັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໜັງມັນຍັງບໍ່ສຸກ. ດຽວອ້ນໄປແກງເຫັດຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ອ້ນກໍຊິມາໃສ່ໝາກບວບນ້ອຍເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ໝາກບວບ ໃສ່ຊີ້ນໝູນຳ ໝໍ້ພົດແລ້ວ ໃສ່ຊີ້ນໝູລົງໄປ ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຼາຍ. ອັດໄວ້ ລໍໃຫ້ໝໍ້ມັນພົດອີກພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິມາໃສ່ຜັກติ้ว ເອົາຜັກติ้ວລົງ ติ้ວລົງກ່ອນ. ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາອັນນີ້ລົງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເອົາຍອດໝາກບວບ ຍອດໝາກອຶ ພາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາງໝາກອຶໝາກບວບລົງ. ກະຫຼົ່ນ ແຊບ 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 ແຊບຫຼາຍ. ແກງເຫັດຂົມ ບາງຄົນເພິ່ນກໍເອີ້ນເຫັດຫວາຍ ບາງຄົນກໍເອີ້ນເຫັດຂົມ ບາງຄົນກໍເອີ້ນເຫັດເຜິ້ງຂົມ ບາງຄົນກໍເອົາຜັກນາງຕູ້ລົງ ໂຮຍໜ້າ ຜັກນາງຕູ້ລົງ. ໃຜຢາກກິນສີມືອ້ນນ້ອຍນຳມາເດີຈ້າ. ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ ຕົງຂ້າມກັບມຸກດາຫານເດີ. ແລ້ວແກງເຫັດກະ ສາວກຸ້ງເພິ່ນກະປີ້ງອັນໝູກະສຸກແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກະຍັງທຳການຊອຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຳການຊອຍ. ໄປຫາກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ ໜໍ່ໄມ້ເຫັດຫອມກະເຖິງຮອດຍາມມັນແຫຼະ. ສາວກຸ້ງກໍທຳການຊອຍໝູ ດຽວຊີມເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ແຊບ ແຊບ. ຂອງປ້າບໍ່ເອືອກ
ຂອງເຈົ້າພີ່ ເຮົາເອືອກ.
ແຊບ. ແກງເຫັດປີ້ງໝູ ມາກິນນຳກັນໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ກິນແລ້ວກໍຊິພາກັນໄປຫານັ່ງແຄມຂອງເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຮ້ອນແຮງ.
ເອົາເຫັດປວກອອກບໍ່ຈັກ
ມັນເອົາເຫັດປວກອອກບໍ່ຈັກ ຄັນເຫັດປວກໄປຫາ ເພາະວ່າປ່າມັນກໍ ປ່າເຫັດປວກຢູ່ໃນວັດປ່ານີ້ແຫຼະ ບ່ອນໄປຫາເຫັດຂົມນີ້ແຫຼະ.
ຫວ່າງເຮົາຊິໄປຫາໜໍ່ໄມ້ລະບໍ່?
ແມ່ນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
อาหารแซ่บ
สบายดีพี่น้อง มาทุกผู้ทุกคน มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เสียงมันนองพี่น้อง
โอ้ หอม
แกงเห็ดขมไปเก็บกับสาวลี่กับบ่าวเต้มื้อเว็นนี่พี่น้องเอ้ย ฮ้อน แซ่บขนาดเลย แซ่บ แกงเห็ด แพงแท้เห็ดขมเนี่ย อยู่ตลาดนะ โอ้ย
แม่นโลนึง
กล่อง 10,000 หำ ส่ำกล่องสีนี่แหละ
หา
น้อยเดียว
มันหายากเด้
อยู่ในเมือง
สาวกุ้งก็เป็นมือกลองให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นยังบ่อยาก เพิ่นอิ่ม นี่ก็เป็นอันเงินเดือน มื้อนี้นะเงินเดือนบ่าวตาทำออกพี่น้อง เพิ่นเอาเงินให้เอื้อย เอื้อยก็ไปซื้อซี้นหมูมาปิ้งสู่กิน ก็แจ่วปลากระเตา น้องลองเปิดมันฮ้อน สิโอนเงินให้พ่อ 100,000 เหรอ แม่เงินสิโอนเงินให้พ่อ 50,000 อ้าย 50,000 พี่น้อง สิโอนให้คนละ 200
เขาแปลงเท่ากับ 300,000 เนาะ เปลี่ยนยุคใหม่เลย
เนาะ บ่าวตาทำได้เงินกะสิโอนเงินให้พ่อพี่น้องเอ้ย ได้เงินมาก็บ่หลาย ให้ค่าห้องแน่ กะให้เอื้อยซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้เงินเดือนได้เท่าใด ได้ล้านเอ็ดบ่
ล้านสอง
ได้เงิน 3,000 กว่าบาท เอา คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์นะจ้า สบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย